ดาบครองราชัน ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ขอบคุณลุงลู เรื่องเล็กน้อยนะ ลุงลู พี่ลิงเอ๋อง่วงนิดหน่อยก็เลยไม่ไป โอเค พักผ่อนให้เต็มที่รอพี่กลับมา ลอร์ดลูเฉิง เจ้าชายคนโตจัดกิจกรรมบางอย่าง พวกเขามาใหม่ทั้งหมด ลอร์ดลูเฉิงไม่ลองหรือไม่ อะแฮ่ม ไม่ แค่พาฉันไปพบเจ้าชาย ลุงลู มีกิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรมอะไร คุณได้ยินอะไร ทำไมฉันไม่ได้ยิน เจ้าชายคนโตอยู่ในห้อง โปรดเข้ามาข้างในท่านลอร์ด เพื่อนตัวน้อย คุณอยู่ที่นี่รอฉันสักพัก ฉันจะไปพบกับเจ้าชาย เดี๋ยวฉันจะมา พี่ชาย นี่คือสื่อเสื้อสีแดง ชิ้นเดียวราคาหนึ่งล้านเหรียญทอง ซุยเซียนโวนี่มีเงินมากกว่าพวกเรา ฉันชื่อยู บูดู ลูกชายคนโตของตระกูลยูในเชวียนเฉิง พี่ชายมาจากตระกูลไหน เมืองฉินเย่ ส้วนเป็นเพียงนักดาบธรรมดา ผู้คนในเมืองหลวงของจักรพรรดิแห่งนี้หลงใหลจริงๆ เป็นแค่นักดาบธรรมดาธรรมดา โทษทีนะ ฉันชื่อยูบูดู ลูกชายคนโตของตระกูลยูในเชวียนเฉิง พี่ชายมาจากตระกูลไหน ฉันชื่อโม่เสี่ยว ลูกชายของตระกูลโม่ในเมืองหยู สวัสดี โอ้ ใช่แล้ว ดีใจมากที่ได้เห็นคุณอีกครั้งในวันนี้ ไปดื่มกันเถอะ แก ดูถูกคน พี่ชาย คุณต้องการให้ฉันช่วยคุณไหม ลืมมันไปเถอะ เป็นเรื่องปกติ ไม่จำเป็นต้องโกรธ พูดได้ดี สมกับเป็นคนที่เจ้าเมืองลู่เฉิงแนะนำมา ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เมื่อตอน <laughs> ช่วงเที่ยงบ่ายผมไม่ได้ทำไม่ได้ลงอะพอดีเผลอนอนหลับ หลับถึงโอ้หลับมาก็ตื่นมาก็ห้าโมงแล้วกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ ก็ดึกแล้วอะครับ ก็ประมาณสักสองทุ่มแล้วอะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีเสียงลมแรงมากเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า